สวัสดีครับ วันนี้มีพระมาแบ่งปันอีกแล้วนะครับ เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ท่านใดสนใจคลิกได้ที่ลิ้งค์ไลน์ใต้คลิปนะครับ มารอบนี้ผมจะไม่เปิดราคานะครับ ผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆเปิดราคาเองเลยนะครับ ปล่อยได้ผมปล่อยนะครับ ท่านใดมีราคาในใจ ทักมาได้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ ผมจะลงกล้องให้ดูนิดนึงนะครับ ครับหน้าตาของท่านนะครับ มีต่อโค้ดยันตัวนะตรงนี้ด้วยนะครับ เดิม คมๆครับ ตัวหนังสือ คมๆชัดๆนะครับ นี่ครับ โค้ด ดูด้านหลังครับ เลขยันคมชัดนะครับ วัดท่าดินแดงนะครับอต.นะครับ โค้ดยัน ท่านใดสนใจคลิกได้ที่ลิ้งค์ไลน์ใต้คลิปเลยครับ ใส่ราคามาเลยครับ ราคาโดนใจคือปล่อยนะครับ กล้องไม่ชัดนะครับ ขออภัยในความที่ไม่เป็นมืออาชีพนะครับ ผมเป็นมือใหม่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใส่ราคามาเลยครับ คลิกได้ที่ลิ้งค์ไลน์ใต้คลิปนะครับ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ส่องกล้องตัวหนังสือยังคมยังชัดนะครับ แท้แน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ